ก็ที่ผ่านมาก็เน้นตัวเครื่องกันซะส่วนใหญ่นะ ที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปให้ชมกัน ก็น่าจะเป็นในส่วนของชุดหางนะครับ สองตัวนี้ก็เป็นชุดหางรุ่น สี่หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น สี่หนึ่ง ที่เห็นกันทั่วไปในโรบิ้นญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับตัวถ้วยคลัตช์ ถ้วยคลัตช์ครับจะมีตัวบูทนะครับ บูทหัวผ่าตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นสองท่อนนะครับ แยกกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบูทยางนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ จะสังเกตเห็นนี่ครับ นี่ลูกปืน ตัวนี้ก็ถ้าใช้ไปนานๆตัวบูทยางนี้จะสึกนะครับ พอมันสึก balance ที่การทรงตัวมันจะไม่ได้สมดุลครับ ก็จะเกิดอาการสั่นเช่นกันครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นน็อตที่เป็นยึดเบอร์สิบนะครับ ส่วนความพิเศษของเครื่องที่เป็นกัดลายนะครับ นอกจากตัวเครื่องของเขาเลยครับ นี่ครับชุดหาง สังเกตเห็นนะครับ จะไม่มีบูทแล้วนะครับ บูทตัวนี้ตัดทิ้งไปนะครับ ก็จะเป็นตัวถ้วยแล้วก็เป็นเกลียวนะครับ ตัวแกนนี้ก็จะเป็นการตาบเกลียว ตัวแกนนี้ขันเข้ากับตัวถ้วยนี้นะครับ ลูกปืนก็อย่างนี้นะครับ เรื่องการสั่นการอะไรใช้ไปนานๆนะครับ ระยะฟรีแบบนี้ครับ ระยะ clearance แบบนี้แทบไม่มีเลยนะครับ แต่ถ้าตัวนี้นะครับ เวลามันสึกมันจะมีระยะ ฟรีของตัวนี้นะครับ ทางด้านหน้าเขาเป็นเชื่อมติดเลยนะครับนี่ครับ เชื่อมติดเลย ก็นี่คือความพิเศษของเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดหางกัดลายแท้เดิมเขานะครับ พอดีก็เดี๋ยวจะเก็บงานชุดหางเอาไว้ จะทำ คลิปเครื่องกัดลายอีกชุดหนึ่งให้ชมกัน เป็นแบบดั้งเดิมมันนะครับ แต่เครื่องตัวนี้น้ำมันเข้านะครับ ผมผ่าเครื่องแล้ว ก็เดี๋ยวกำลัง เพิ่งเก็บงานยิงทรายตัวแข้งเครื่องอะไรเสร็จหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวประกอบเป็นชุดเครื่องให้ชมกัน ก็แนะนำเป็นชุดหางให้ชมนะครับ เรื่องความนี่ครับความพิเศษของเขาจะสังเกตเห็นนะครับนี่ครับมันจะนิ่งอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าพวกนี้ก็อาจจะมี สายมีสะบัดบ้างนะครับ ถ้าตัวบูทตัวนี้มันสึกนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม